เมื่ออธิษฐานนามัสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้า
40 วันอธิษฐานแห่งชาติ เยียวยาและพลิกฟื้น พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่ 1 เวียงพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนไทยทุกท่าน ร่วมพลังกันประกาศวาระแห่งการอธิษฐานอดอาหาร 40 วัน ทั่วประเทศไทย และรายการนี้ได้นำข้อคิดพระวจนะธรรมของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐานประจำวันที่บันทึกอยู่ในคู่มืออธิษฐานอดอาหาร 40 วัน มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ใช้ประกอบในการภาวนาอธิษฐานเป็นประจำทุกๆวันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการภาวนาอธิษฐานร่วมกันวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม คริสตศักราช 2021 และข้อคิดจากหนังสือคู่มืออธิษฐานอดอาหาร 40 วันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ใครคือผู้ที่ต้อนรับข่าวประเสริฐ และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้ อยู่ในพระธรรมกิจการของอัครธรรมทูตบทที่ 17 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 พระธรรมกิจการบทที่ 17 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเปาโลกับสีลาสข้ามเมืองอัมฟีบุรีและเมืองอปอลโลเนียแล้ว จึงมายังเมืองเทสโลนิกา ที่นั่นมีธรรมศาลาของพวกยิว เปาโลจึงเข้าไปในธรรมศาลานั้นเช่นเคย และท่านอ้างข้อความในพระคัมภีร์ถกเถียงกับพวกเขาได้3 วันสบาโต อธิบายและพิสูจน์ให้เห็นว่า จำเป็นที่พระคริสต์จะต้องทรงทนทุกข์และเป็นขึ้นจากตาย และกล่าวต่อว่า พระเยซูองค์นี้ที่ข้าพเจ้าประกาศกับท่านทั้งหลายคือพระคริสต์ บางคนในพวกเขาเห็นด้วยและเข้าร่วมกับเปาโลและสีลา รวมทั้งชาวกรีกที่นับถือพระเจ้าอีกหลายคน และสุภาพสตรีที่เป็นคนสำคัญสำคัญก็มีไม่น้อย แต่พวกยิวมีความอิจฉา จึงไปคบคิดกับคนพาลตามตลาดรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ก่อการจลาจลในเมืองและบุกเข้าไปในบ้านของยาโสนเพื่อเอาตัวพวกท่านออกมาให้คนทั้งปวง เมื่อไม่พบ จึงฉุดลากยาโสนกับพวกพี่น้องบางคนไปหาคณะผู้ปกครองเมืองแล้วร้องว่า พวกที่ก่อความวุ่นวายทั่วโลกก็มาที่นี่ด้วย และยาโสนรับรองพวกเขาไว้ คนพวกนี้ล้วนฝ่าฝืนคำสั่งของซีซ่า โดยสอนว่า มีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งคือเยซู เมื่อฝูงชนและคณะผู้ปกครองเมืองได้ยินอย่างนั้นก็ร้อนใจ จึงเรียกค่าประกันตัวจากยาโสนกับคนอื่นๆแล้วปล่อยไป พอค่ำลงพวกพี่น้องจึงส่งเปาโลกับศิลาสไปยังเมืองเบโรอา เมื่อไปถึงแล้วท่านทั้งสองจึงเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิว ยิวในเมืองนี้มีใจยอมรับมากกว่ายิวในเมืองเทสโลนิกาเพราะพวกเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจริงดังที่กล่าวหรือไม่ เพราะฉะนั้นมีหลายคนในพวกเขามาเชื่อถือ รวมทั้งบรรดาสตรีมีศักดิ์ชาวกรีก และบรรดาผู้ชายชาวกรีกอีกจำนวนไม่น้อย คุณผู้ฟังครับก่อนหน้านี้เปาโลและศิลาสเดินทางไปประกาศที่เมืองเทสโลนิกาในแคว้นอาคายา เปาโลได้ใช้ธรรมศาลาของชาวยิวในการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ และการเป็นจอมกษัตริย์ของพระองค์ ที่นี่มีพวกยิวหัวรุนแรงก่อการชุมนุมเพื่อต่อต้านอัครทูตเปาโลอย่างหนัก เพราะมีชาวกรีกและชาวยิวจำนวนไม่น้อยมาเชื่อในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ยาโสนจึงขอให้เปาโลรีบออกจากเมือง แล้วยาโสนก็ยอมจ่ายค่าปรับที่ทำให้เกิดการจลาจลในเมืองเทสโลนิกา และเจ้าหน้าที่ของทางการโรมก็พอใจเช่นนั้น หลังจากนั้นเปาโลเดินทางต่อไปจนถึงเมืองเบโรอา ท่านก็ไม่ย่อท้อที่จะประกาศข่าวประเสริฐต่อไป เพราะท่านทราบว่าพระเยซูคริสต์ทรงมอบหมายให้ท่านนำข่าวดีแห่งความรอดไปสู่คนต่างชาติเหล่านี้ การตอบสนองของชาวยิวและชาวกรีกที่นี่ ดีกว่าที่เมืองเทสโลนิกาอย่างมาก ชาวยิวและพวกกรีกในเมืองเบโรอาเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้ พวกเขาค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน พวกเขาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เปาโลและศิลาสสอนนั้นถูกต้องตามพระคัมภีร์หรือไม่ พวกเขายอมเชื่อพระวจนะและสิ่งที่ได้ยิน เพราะพวกเขาทำความเข้าใจด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงแค่ฟังจากคนอื่น บรรดาคนเหล่านั้นมีทั้งพวกคนยิวและชาวกรีก พวกสตรีที่สูงศักดิ์ชาวกรีก และผู้ชายชาวกรีกและชาวยิวอีกจำนวนมากที่ได้เชื่อและติดตามพระเยซูคริสต์และเป็นสาวกแท้ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะใช้เป็นแนวทางในการอธิษฐานประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม คริสตศักราช 2021 หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่ 1 มีความว่า ลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่เป็นทั้งอาหารและน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงชีวิต ลูกจะอ่านพระวจนะทุกวัน จะต้อนรับพระวจนะของพระเจ้าด้วยการศึกษาให้เข้าใจและเชื่อฟังคำสอนของพระองค์เสมอ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่2มีความว่า ขอให้ผู้เชื่อมีหัวใจที่รักห่วงใย ใส่ใจและอธิษฐานเผื่อบางคนอย่างเจาะจงเช่นญาติมิตรเพื่อนฝูงคนรอบข้างที่พบปะกันในทุกๆวัน หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่3มีความว่า ขอพระเจ้าทรงนำให้คริสตจักรไทย ในการทำพันธกิจอย่างเหมาะสมกับบริบทต่างๆและปรับตัวได้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่4มีความว่า อธิษฐานเผื่อกปท.และกปภ.ในการประสานพลังนำให้พี่น้องพันธมิตรจากพันธกิจต่างๆได้ทำงานร่วมกันเพื่อเป็นพรต่อประเทศไทย ผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าและข้อคิดในการรับใช้ที่อาจารย์เปาโลกับศิลาสที่ต้องเผชิญกับการถูกขัดขวางกับการถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อในการที่จะกระทำการของพระเจ้าต่อไปในทุกโอกาสในทุกเมืองที่ท่านไปนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้คำอธิษฐานวันนี้และข้อคิดทั้งหมดนั้นเป็นพรและเป็นกำลังใจสำหรับเราทั้งหลายที่จะร่วมแรงร่วมใจกันกระทำพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามบทบาทของเราทั้งหลายและร่วมแรงร่วมใจกันอธิษฐานร่วมกันขอการพลิกฟื้นขอการอวยพระพรของพระเจ้ามาสู่บ้านเมืองของเราด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา